มีดนี่เล็กไปเลยครับดูครับ ดูครับ คมดีมากครับ สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าครับสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้อากาศดีครับแจ่มใสนะครับจากที่ 2-3 วันก่อนนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ฝนตกครับปลอยๆเกือบทั้งวันครับวันนี้แดดออกโอ้โหดีมากครับตื่นเช้ามา 6:30 เนี่ยเปิดผ้าม่านดูโอ้โหท้องฟ้าสว่าง สว่างจ้าเลยทีเดียวครับสดใสนะครับก้อนเมฆเห็นแบบนะเป็นสีฟ้าสีครามเลยสวยงามมากครับวันนี้อากาศดีจริงๆนะครับ มาวันนี้ครับน้าตีมีมีดเชฟครับมีดเชฟก็เป็นมีดเชฟแบบเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าชุดใหม่นะครับบริษัทใหม่ เพิ่งมาถึงครับ น้าตีสั่งทำสเปคเดิม นะเพิ่มเติมคือราคาถูกลงมาอีก100 บาทเลยทีเดียวครับจาก500 บาทลดลงเหลือ400 บาทเท่านั้นเองครับ400 บาทนี่พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับแต่น้าตีบอกไว้ก่อนว่าเพื่อนๆที่อยู่นะครับพื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่ท่องเที่ยวพิเศษนะครับพื้นที่ห่างไกลก็อย่างเช่นแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับยะลา ปัตตานีครับนราธิวาสนะครับ3จังหวัดนี้ก็คือเป็นพื้นที่ห่างไกลนะครับจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาอีก50 บาทนะครับ หรือพื้นที่ท่องเที่ยวพิเศษนะครับก็อย่างเช่นจังหวัดระยองนะครับจังหวัดระยองนี่จะเป็นบางอำเภอนะครับแล้วก็ชลบุรีนะครับชลบุรีนี่ก็จะเป็นบางอำเภอเหมือนกันนะครับ จะมีค่าส่งเพิ่มอีก50 บาทนะครับผมเพราะว่า ไม่แน่ใจว่า ทำไมถึงขึ้นนะระยองกับชลบุรีครับเพราะว่าเขา บริษัท เขาขึ้นคำว่า พื้นที่ท่องเที่ยวพิเศษนะน่าจะเขาเรียกว่าอะไรคือน่าจะมีนักท่องเที่ยวหรือว่ายกระดับเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะครับเลยทำให้ค่าครองชีพหรือค่าใช้จ่ายสูงขึ้นหรือว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคือนาทีก็เดาเอานะครับมาเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับ มีดเชฟวันนี้ครับมีอยู่2แบบครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับมีอยู่2แบบ แบบสั้นคือตัวนี้ครับแบบสั้นใบก็จะกว้างหน่อยนะครับแบบยาวคือตัวนี้ครับใบจะยาวแล้วก็จะแคบมานิดนึงนะครับ ใช้งานดีทั้งคู่นะตีบอกไว้ก่อนว่าใช้งานดีทั้งคู่จริงๆนะ รักพี่เสียดายน้อง เพื่อนๆที่เคยซื้อไปนะครับส่วนมากครับจะกลับมาซื้อซ้ำนะครับกลับมาซื้อซ้ำ ไม่ได้ซื้อเองนะกลับมาซื้อซ้ำคือซื้อให้เพื่อนนะครับซื้อให้แฟนเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็คือเอาน่าจะเอาไปใช้แล้วก็ดีแล้วก็เพื่อนๆมาเห็นเข้านะพอมาเห็นเข้าก็เลยถามว่าเฮ้ยซื้อมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยครับเขาก็สั่งให้อีกนะครับบางคนนะครับ นติงงว่าทรงนี้ครับบางคนเอาไปปอกทุเรียนนะครับคือนติไม่มีความรู้เรื่อง ทุเรียนสักเท่าไหร่นะครับ ทรงนี้ปอกทุเรียนได้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับแต่เคยเห็นแวบๆแม่ค้าเขาไปปอกทุเรียนแต่มันจะยาวไปหรือเปล่านะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าทรงเนี้ยมันปอกทุเรียนได้ไหมนะเพราะมีบางคนซื้อไปปอกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบสั้นกันครับมาดูแบบสั้นกันนะครับ ความยาวของแบบสั้นครับวัดจากกึ่งกลางมีดครับกึ่งกลางมีดมาจนถึงปลายมีดอยู่ที่7นิ้วนะครับความยาว7นิ้ว ส่วนความกว้างครับจะอยู่ที่ 2.4 นิ้วครับ สันจะอยู่ที่ 2.5 มิล ขึ้นรูปมาจากเหล็ก 7 CR17 นะครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับ G10 ครับ ยึดด้วยน็อตหกเหลี่ยม3ตัวครับแน่นปึ๊กเลยครับถ้าใช้งานไปแล้วมันหลวมครับสามารถขันน็อตได้เลยนะครับ ขันน็อตเองได้เลยนะครับ มันตอบโจทย์มีดเชฟคือยังไงครับคือตัวนี้ครับโดนน้ำมันไม่ยืดไม่หดนะครับแล้วมันดูแลรักษาง่ายนะครับ เมื่อสมัยก่อนนะตีทดสอบการฟันไม้ให้ดูนะครับ ฟันไม้ได้นะ เวลาไปแคมปิ้งในป่าเนี่ยฉุกเฉินไม่มีมีดฟันไม้เอาตัวนี้ครับฟันไม้ได้เลยนะครับ เอาอยู่สบายเลยนะครับเนี่ย นะ เดี๋ยวมาเทสคมคร่าวๆครับมีดเชฟมีดทำครัวคมต้องบางนะครับเพราะว่าอะไรเวลาเราซอยครับซอยผักเนี่ยตัวนี้อย่าให้มีเต้ารับ เต้ารับก็คือ เกสรของมีดครับอย่าทำเป็นเหลี่ยมนะครับมีดเชฟมีดทำครัวให้ดีปลายจะต้องเป็นแบบ V flat ไปเลยครับนะ นี่ คมจะต้องบางๆนะครับมีดแล่มีดหั่นมีดซอยมีดเชฟมีดทำครัวนะครับ คมจะต้องบางๆนะ น่าจะ รีวิวครบแล้วเนาะยาว7นิ้วกว้าง 2.4 สันหนา 2.5 มิลนะครับ ตามจับ G10 ครับราคา400 บาทนะครับ400 บาท ต่อไปก็มาดูแบบยาว แบบยาวครับวัดจากกึ่งกลางมีดมาจนถึงปลายมีดอยู่ที่ 8.5 นิ้วครับ 8.5 นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดครับตรงโคนมีดครับอยู่ที่ 2.1 นิ้วสันหนา 2.5 มิลเท่ากันครับ ตัวนี้ก็พูดเป็นภาษาบ้านๆก็จะเป็นเหล็กสแตนเลสคาร์บอนสูงนะครับ ทำไมต้องเน้นคาร์บอนสูงคาร์บอนสูงก็คือมันจะ safety เรื่องคมเป็นอย่างดีครับเวลาเราไปฟันของแข็งๆนะครับนะ กระดูกไก่ได้สบายนะครับแต่ถ้าไปฟันพวกกระดูกโคนขา กระดูกน่องอะไรเงี้ยครับหรือว่า ตีนไก่อะไรเงี้ยครับนะระมัดระวังด้วยครับใช้ส่วนโคนแล้วก็ค่อยๆสับนะครับ บางคนเห็นผมรีวิวฟันไม้แบบชวบชวบชวบนะครับไปสับกระดูกไก่แบบปุ๊บปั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 ๊บเป็นพวกกระดูกคอกระดูกขากระดูกน่องที่มันกระดูกอันใหญ่ๆเท่านิ้วชี้อะไรเงี้ยครับมันก็ไม่ไหวนะครับนะ มันไม่ไหวอย่าลืมว่า กระดูกกับไม้เนี่ยไม้ต่อให้แข็งเนี่ยแต่มวลเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกระดูกนะครับมวลกระดูกเนี่ยโอ้โหนี่มันแข็งโป๊กเลยนะครับนะ ก็เนี่ยใช้งานก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับนี่ ถ้าพูดตามตรงตัวนี้นะตีไม่ได้ให้แม่บ้านใช้เลยนะครับนะเพราะว่ากลัวครับกลัวแม่บ้านจะได้รับ อุบัติเหตุนะครับเพราะว่ามีดมันคมมากนะอันนี้ไม่ได้ยอตัวมีดของน้าเองนะครับ แต่มีดมันคมจริงๆครับแล้วก็ดูจากการใช้งานของแม่บ้านนะครับคือ ก็ดูแล้วเหมือนจะอันตรายอยู่ก็เลยไม่ได้เอาให้แม่บ้านใช้นะครับแต่ใครที่ถนัดเกี่ยวกับมีดทำครัวอยู่แล้วตรงที่ดีมากตอบโจทย์เพราะมันคมนะ คมจริงๆนะ นี่ครับฟังเสียงกระดาษนะ เดี๋ยวนาติจะให้ดูไกลๆฟังเสียงกระดาษนะครับ แตกต่างจากที่นาติเฉือนกระดาษให้ดูไหมครับนะ เดี๋ยวจะให้ดู ถ้ามีดคมแบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับเสียงกระดาษมันจะแทบจะไม่มีเลยนะครับตัวนี้ยังมีเสียงกระดาษนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดู เอากระดาษแผ่นใหม่มาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดู ตัวนี้เป็นมีดฟันไม้นะครับ แต่นาตีเปิดคมแบบหวานเจี๊ยบมาเลยนะครับ เปิดคมแบบหวานเจี๊ยบมาเลยตัวนี้เป็นเหล็ก SKD11 นะครับ เปิดแบบหวานเจี๊ยบมาเลยเดี๋ยวฟังเสียงนะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียง ได้ยินไหมครับ เสียงกระดาษจะมีเยอะกว่านะครับ เปรียบเทียบ เห็นไหมครับ แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวสักวันจะหาที่รีวิวมีดตัวนี้นะตีสะสมไว้หมดเลยนะครับนำมาแบ่งแค่2เล่มนะครับ เมื่อคลิปก่อนนะเหล็ก SKD11 ตัวนี้นะครับ นะตีทำอยู่ทั้งหมด8หรือ9เล่มเนี่ยครับ คือโมโหครับ โมโหคือมัน การจัดการมันยุ่งยากนะครับ แล้วมันใช้เวลานานกว่าจะสำเร็จนะครับ ตั้ง 6-7 เดือนนะครับ กว่าจะสำเร็จ 8-9 เล่มเนี่ยนะครับ โมโหก็เลยจะเก็บสะสมไว้ให้หมดเลยนะครับนะ ถ้าใครสนใจก็ทักนอกรอบมาได้นะครับ อ้าว วันนี้ครับมาดูตัวนี้ครับนี่ มีทำครัวนี่เลยครับ2เล่มครับ ชอบแบบไหนทักทายนะตีมาได้เลยนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ เล่มละ400 บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ของเรามีเก็บเงินปลายทางนะครับ สบายใจกันทั้ง2ฝ่ายนะครับ อ้าวสนใจแอดไลน์ใต้คลิปมาได้ครับ สวัสดีครับ